โอ้เด้เพื่อน
อู้บักเหมาะเด้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องโมสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์ลือน้อยบ้านนาอีกคือเก่ามื้อนี้มาพบพ้อกันตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ฝนตกแห้งเติบเด้แล้วก็มี บางเห็บตกแด่เนาะแม่เนาะ
เออไม่เห็บตก
มื้อวานนี้อีแม่ไปอัน คือเป็ดคือไก่ไปค้างอยู่ <laughs> ไปค้างอยู่คอกพุ่นเลย
ก็สั่งมาฝนตกแห้งเด้อ
ฝนตกค่ำแล้วก็ค้างอยู่พุ่นเลยเนาะสร้างมาเฒ่าอันฝนเช้าแล้วก็จึงสร้างมาเด้ พิมพ์ก็ตอนฝนตกหั้นพิมพ์พอดีครัวกินอยู่ในเรือนนี้เนาะ อันได้ยินเสียงอันหมากเห็บหันตกมานะพิมพ์ก็แล่นเอาไปเบิ่งเห็นเม็ดน้อยๆส่ำนี้แหละพ่อพี่น้อง ส่ำปลาย นิ้วก้อยนี่แหละประมาณส่ำเม็ดสาลี่เนาะพี่น้อง น้อยๆคือน้ำแข็งอันที่เราอัดใส่ตู้นี่แหละ เม็ดน้อยๆจังนั้นแหละแล้วก็แข็งได้แข็งว่า ตอนนั้นอีแม่ว่าอันมีอันลูกแก้ส่ำนี้ก็มีน่ะ
ยายเอาซ้ำหน่วยมะกอกก็มีเนาะ
เออ
ซ้ำโปมือนี่ก็มีเนาะ
ตกใส่หลังคาตกใส่แล้วกระเบื้องจังนั้นน่ะอันนั้นหมดเลยเนาะ
ต้องใช้กระเบื้องก็พอแตกเนาะ
โอ้
มันก็ใหญ่เนี่ย
ตายๆ
สอดกระเบื้องสอดหมดเนี่ย
รอบนี้ถือว่าโชคดีไปเนาะ <laughs> เม็ดน้อยๆบ่เฮ็ดให้อันมีผลเสียหายทางนอก บางทีก็อาจจะเป็นการเตือนก็บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็หาก็เริ่มต้นเนาะยังบ่ฮอดยามอันนั้นแท้ๆเด้เนาะแม่เนาะ
ยังบ่ฮอดยามมัน
ฮอดยามอันเดือนใดคะว่าเดือน6เนาะ
เออเฮาว่าเดือนหกหกหรือเลยแหละ
เดือน 6หรือ
อืม
อันนั้นนี่ก็จะแม่นฤดูกาลของมันแท้ๆเนาะ อันนี้หาก็เริ่มต้นนะจะแม่นแบบมาเตือนเราบ่เนาะ
เออ ก็ยังบ่ฮู้เตอบางเทื่อก็สิเช้าบางเทื่อก็สิตกอีก
เอามาเดี๋ยวเรามารับผ้าก่อนเนาะพี่น้องเราสิไปป่าเนาะมื้อนี้เราสิไป ซอก ของกินนี่แหละ ไปนำนางเพิ่นเพิ่นว่าสิมาหาว่าซั่นแต่เพิ่นก็ยังบ่มาจักเทื่อเราก็ได้กินข้าวท่าเพิ่นได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะแต่เพิ่นก็ยังบ่มาจักเทื่อเดี๋ยวเราก็สิมารับผ้าอันนี้ท่านางเพิ่น เบิ่งผ้าอันนี้คือจะแม่นตั้งแต่สมัยใดพู้นแหละ
มีไปใส่นะ
เบิ่งขี้เมียงเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าแม่นขี้เมียงหรือว่าแม่นอันสีของหมอหินเนาะ มันซังเลยเนาะแม่เนาะ
ขี้เมียงผามัน
เนาะ เมียงผา
ขี้เมียงผา
สรุปว่าไปซะบันทางสวนว่าสิไปหาหนอนี่ว่าพ่อใหญ่ซื้อไปหาหนออันนกบุงนะ ตัวไปทางอันทางสวนทางสั่งน่ะ ตัวไปทางสวนทางสั่ง ปีนี้นะ ทาง มันไงทางเดินน่ะ เออ <laughs> ให้มือ ให้มือให้นะผมหน่อย เดี๋ยวมือนี่
ว่าเขามือใดดูช่างปันเขามือใด
เขามือปุ่นนี่อันไปสางบ่
ใช่น้อยเหรอ อืม
เฮ็ดเดียวติไปก็ได้ เพิ่นน่ะ ให้ยามใดติไปนะฮะ มื้ออื่น มื้อนี้นี่ มื้อนี้ดิเพิ่นไปทางสวนให้ช่วยเอื้อยเพิ่นไปเอาแห้งหั่นแหละพิมพ์กะ แล้วก็เพิ่นก็ชวนเราไปหาหนอเนาะ ไปหาหนอมื้ออื่นว่าซั่น มันยังบ่ฮอดฤดูกาลของมันเตอเนาะไปก็ย้านสิบ่ได้เด้ เนาะแม่เนาะ
อืมมันบ่ออกแถแต่เด้อบอกไล่แต่เด้อ
แต่ก็ลองไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
ก็เข้าไปก็หาได้พอกินเล็กๆน้อย
เนาะ เราก็ลองไปเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือว่าบ่ได้
ๆตัวเล็กๆน้อยๆ
ฝนก็หาก็ตกมื้อวานนี้เนาะมื้อนี้เราก็มื้ออื่นเราก็สิพากันไปนะเนาะสิป้องทันอยู่บ่ นี่ พอดีเราออกมาก็เห็นเอาเคยเพิ่นกำลังเฮ็ดซะเอาเคย
ยา
<laughs> เพิ่นกำลังซอยยาเนาะพี่น้องอันที่จริงก็ฮู้แล้วแหละแต่อยากถาม <laughs> นี่นะเบิ่งวิธีการซอยยา ยาสูบเนาะเฮ็ดสูบเองเนาะ
สูบเอง
เฮ็ดขายได้กะ
ลายของใคร
สีก็ค่าย
เนาะ <laughs> นี่ ปลาเถอะๆบ่กะลายเด้ อันนี้แม่นเอาอยู่หน้ามากะเคย
นี่นะ
นั่นจะให้จังนี้แล้วก็เอาไปตากเนาะตากมันแห้งๆแล้วก็ จะเอามาสูบได้เลยเนาะ ปลาเถอะ มืออาชีพได้ <laughs> สวยบ่เลยไว้ เถอะๆๆเคยเฮ็ดหมดนี่ได้ไล่กัน หมดนี่เฮ็ดนี่ก็ได้ไล่กัน
ลายของ
ปลาเถอะๆ ได้ขายดีเนาะเฮ็ดเปียงจักพันน่ะ
5,000
อู้แพงเนาะตอนนั้นน่ะพันกีบ2,000
2,000เดี๋ยวนี้5,000
เดี๋ยวขึ้น
เออ
ราคาเพิ่น
เดี๋ยว
เฮ็ดจั่งนี้ก็หาดีได้เนาะ
ที่ว่าเวลา ก่อนหนึ่ง5,000
ก็ใกล้เครื่องขึ้นราคาเอาขึ้นราคา
ปลาเถอะๆๆ
เขาขึ้นราคาบ่ขึ้นราคาคือกันเขาขึ้นเขาหาว่าขึ้นก็เป็นไปไม่ได้เหรอ
<laughs> เออ
เอาขึ้นเอาขึ้นกันที่ไหน
นี่เนาะพี่น้องหลังจากอันน่ะซอยจังนั้นแล้วก็เพิ่นก็จะเอามาตากซั่นเนาะได้อายเพิ่นตากอะ เออเอามาเบิ่งอีอาเพิ่นตากเนาะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการตากของเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะ
เนี่ยหาเนาะ
<laughs> จังเหรอ
อาจจะไปโหลเนี่ย
ไอไปเลยซะ
ไปโหลลงน้ำด้วยเฮ้ยดีกว่าให้ถนนดีกว่านี่
เฮ็ดถนน
ปลาไป ไปแม่
ไปโลก็ได้โลลงพวกอะ
พูดก็
ไกลไปแล้วก็จะได้
เรื่องพอที่ผมไป
วิธีการเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นก็จะเริ่มต้นเฮ็ดจังนี้เนาะ
เอาไปช่างเอาตั้งมันนั่งนะกันดีๆไหม
<laughs>
เออช่างกูดีกว่าดีกว่าไปโต๊ะกันกับเขา
เฮ็ดบางมวนจริงแล้วก็เอาใส่กลางแล้วเนาะ
ให้กูยังมือเลยถนนนะ
เบิ่นก็อยากมืออ้อ
อยากถึงมือ
แบบนี้แล้วก็เอาไปตากแห้งๆแล้วก็เฮ็ดอันนี้เนี่ยเป้ง5,000เนาะเป็นเงินบาทเท่าใดเด้อ เงินบาท
ก็หมดแล้ว
บ่
5 บาทที่บ่
5,000
พันกับ5 บาทนะกะ
5 บาทเนี่ย
20 บาทก็10,000
5 บาท 5 บาท 10,000บ่5 บาท
10 บาทเออเนาะ
10 บาทแล้วเนาะ
เออ10 บาทเนาะพี่น้องเป้งนี่10 บาท ไปแย่เดือไปเนาะ อะเดือไปเนาะ สบายเออ คันบ่ลุ่มก็ <laughs> คันลุ่มเนี่ยหมดกัน
มือว่าเนี่ยคุณไหน
พูดไต่พูดเนื้อซะก่อนเนาะ ป้าพ่อพี่น้อง จะเห็นยังมาเบิ่งนี้เด้อ ป้าโถๆๆ อันนี้ก็คือ มักว่าเนาะพี่น้องผู้ใดบ่ได้กินถือว่าผาดของแซ่บๆเนาะ นี่ เอาสิเอาน้อยๆจังนี้เนาะอันนี้มันอ่อนเนาะ เอาไปกับเจียวแซ่บๆเนาะพี่น้อง เป็นบักลายๆอายุดินอยู่นี่ก็เป็นเนาะยายเนาะ เอ๊ะ คือมันเป็นไปตามหาคนบ่หรือว่าแนวใด นี่ บุไม้ป้าเนาะพี่น้อง เจ๊ผาอันในอันใหญ่มันบ่ เบิ่งทางในอันใหญ่มันเป็นจังได๋ อู้เน่าเด้
บ่เน่ามันเริ่มสิสุกแล้ว
บ่เน่า เนาะมันยังบ่สุกเลยเนาะ เด้อันหน่อยเอา
บ่นี่
ฮะ มันก็เอาเด้จังนั้นนะ มาเบิ่งเอาทางนี้ อันนี้ก็น่าจะได้อยู่เนาะ
นักนักเลยนักสู้ หน่อยเท่านี้ยังไงมันอ่อน
เนาะเดี๋ยวดิ
โอ้เด้เพิ่นเอ้ย
อุ้ย
บางทีบ่ก็เหมาะ
ใจเมื่อยันผัก นี่ๆอยู่นี่ก็มี โอ้ยอยู่ปลายพุ่นเนี่ย
เหมาะที่แท้โหมันสิมาได้ไงตัวเอามามันเป็นโผล่โผล่เฮ้ย
ป้าดโถมึงนางเพิ่นขึ้นเลยเนาะพี่เนาะ <laughs> ขึ้นเอาเลย <laughs> อยู่เทิงพุ่นเนาะพอดีเนาะ นี่น้อยๆแถวนี้นี่เป็นน้อยใหญ่ๆ ไปได้แล้วแหละ เด้ ອັນໜ່ວຍໆມັນກໍຈະມີລົດຊາດແຊບກວ່າໜ່ວຍອັນໃຫຍ່ໆຫັ້ນເນາະ. ອັນໃຫຍ່ໆແທ້ກິນໃນມັນໄດ້. ໜ່ວຍໆຈີນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄປກັບແຈ່ວເນາະ. ອູ້ ມີແມງບຸງກື ແມງບຸງກື <laughs> ໃສ່ໄປຫັ້ນເດ້. ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຄືແມງບຸງກືເນາະ. ນີ້ ເອີຍ ຄານໄປຫັ້ນເລີຍ. ຮະ? ອັນນີ້ແມ່ນຫ້ອງເມືອງເຂົາຕິເນາະ? ມັນຈະແມ່ນຫ້ອງເມືອງເນາະ ຍາມເຮັດນານີ້ເຂົາເຈົ້າຈະເອົານ້ຳໄປນີ້. ແຖວນີ້ກໍມີນົກດີດັກເນາະ. ຂອງເຊວັດ ເຊວັດ ເຊວັດ ກິນໝາກໄມ້ອະ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ບຸປ່າບຸພູໄປເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ການຫາກິນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ການຫາກິນຢູ່ແຖວບ້ານເຮົາກັນເນາະ ເຂົ້າປ່າເຂົ້າພູແບບນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ຢູ່ນີ້ເນາະ ໜໍ່ໄມ້ຂອງເຮົາ ນີ້ເລີຍ ຫາງໃຫຍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ເດ້ ນີ້ <laughs> ໄດ້ດົງໜຶ່ງ ເຖິງດົງບໍ່ໂທມາຄວັນແຕ່ໃດອັນດຽວນີ້ໄດ້ຮູ້ກັບບໍ່ຮູ້. <laughs> ເຮົາກໍຊິຊອກຊິທຽມເອົາແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍາມນີ້ນີ້ເຄັມເນາະ ຍາມນີ້ເຄັມກໍແຊບກວ່າຍາມທີ່ມີຫຼາຍໆອີກ. ດົງແລກແຫກໝານເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຜັກກູດກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວພິມກໍຊິເກັບຜັກກູດແດ່. ມາທັງທີແລ້ວເຫັນຫຍັງກໍເອົາຫຍັງເລີຍເນາະ ມາບໍ່ໃຫ້ເສຍຖ້ຽວເນາະ. <laughs> ນີ້ ຜັກບົ້ງບໍ່ ຜັກກູດ ແມ່ນຜັກບົ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ຜັກກູດວ່າກະຫຼາຍເດ້. ກະຊິເອົາໄປຂົ້ວກິນເນາະ. ປາດໂທ້ ອັນນີ້ແມ່ນໝາກຫອຍເນາະ ຢູ່ແຖວບ້ານເຮົາເອີ້ນໝາກຫອຍ ຂອງປ່າເນາະ. ອັນນີ້ ອັນຊະນິດທີ່ເຮົາປູກຫັ້ນໃຫຍ່ເລີຍນີ້ ບໍ່ແມ່ນແບບນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາເອີ້ນໝາກຫອຍ ໝາກໄຮນີ້ ໝາກໄຮ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າໝາກຫອຍ. <laughs> ມັນວ່າອິນເດ້ <laughs> ມັນແມ່ນແທ້. <laughs> ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ລັກສະນະຂອງມັນກໍຊິເປັນແບບນີ້ເນາະ ມັນຄົມໆເນາະ ໝາກອັນນີ້ ບໍ່ແທ້ບໍ່ວ່າ ໜ້ອຍຄົນສຸດທີ່ຈະມັກເນາະ ເພາະວ່າມັນຂົມແຮງ. ຈືນ ຊຸບໂຄ
ຊຸບໂຄ
ອັນນີ້ມັກ ອັນນ່າ ຊຸບໂຄ. ບາງຄົນຍັງ ເຂົາມັກຂົມນະ ເຂົາເອົາອັນນີ້ຢອດມັນໄປແກງນະ. ນີ້ຄ່ະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້ກໍມີອີກນີ້ ມີຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່ ນີ້. ໂອ້ ແຂວນຢູ່ນີ້ ນີ້ເລີຍ ເອົາຢອດເອົາຢອດ.
ເລີ່ມນີ້ມັນຊັກເຄື່ອງ ໂອ້ ເຄື່ອງດີຊັກອະ.
ມີບໍ່?
ທີ່ສາວນີ້ເຮົາກໍວ່າໝົດແລ້ວ.
ເປັນໃບໄມ້ຍັງມີຢູ່ບ້ານເນາະ. ໂອ້ຍ ກອງ ບໍ່ຢາກບັນຍາຍເລີຍ <laughs> ຄິດເຫັນສະພາບຕົວເອງ <laughs> ມາຄ່າຢູ່ຈັ່ງນັ້ນ ເອີຍ ແມ່ນ ເຮັດແຕ່ເຊົ້າແມ່ນໃຜໄດ້ປີ້ງອະ? ເປັນສີໄດ້ປີ້ງ <laughs> อยู่บกก็มีถาก อยู่น้ำก็มีปิงจะบาตั้งแต่มาทำอิฐเถอะเนาะ มาแล้วมาเจอกับอันตัวเองอ๋อเถอะๆ คือว่าตัวบ่รอด
นั่นน่ะ
ก็ว่า เดี๋ยวตอนนั้นมีค้อนเฮ็ดอยู่นั่นนะไฟไหม้หมดเลยฮึ <laughs> ไปก็เลยก็ขี้ยาน โบทางนี้มันต้องมีแท้ได้เนาะ นี่พ่อพี่น้องน้องใหม่เนาะ นี่ฮันนี่ดงหนึ่งได้ยัย เหมาะซะหน่อยทีละ เขาสิขุดเอาเนาะพี่น้อง เขาบ่ได้เอาเสียมมาเนาะเอาผ่าขุดเอา บอกเอาเหมาะเด้ นี่ มือเบื้องเดียวเนาะพ่อพี่น้อง งูควายก็กินใหญ่อีสาวในหั่นน่ะเป็นแต่ ทางปลายมันน่ะเหียนหมดหรอก นี่อู้บอกเหมาะเด้ อู้ขันเป็นจะหนีได้ไล่ดวงนี่ พอตุ่มและยาย น้ำหวยบักเหมาะเนาะพี่น้อง
เอ๊ะเอาเท่าบ่
มื้อนั้นอีแม่ไปเอา ได้ไล่ได้นี่
เอาเครื่องที่ตัวนะ
อันนี้นี่ โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็สิพากันกับเพื่อนเนาะเย็นเนาะ คันบ่ยานถากกับมือทางนี้ต่อแต่ขี้ยานถากเนาะพี่น้องเฮาก็สิพากัน กลับเฮือนนั่นแหละบัดนี้ นี่ ของกินเฮาก็ได้ซ้ำนี่เนาะมื้อนี้ นี่ ได้ ได้หนอ <laughs> ได้หนอในหนึ่งกับผักกับมักว่า ซ้ำนี่เด้อ
เนาะเนี่ยพอกิน
<laughs> เบิ่ง
เอาที่ใด
เด้อ บ่ได้อยู่หันเด้อ เบิ่งสิ
บ่ได้
อันนี้นางเพิ่นได้ผักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้ผักบุ้ง
ที่ใดเนาะ
ลงน้ำก็ได้ปิ้งน้ำ <laughs> นี่เนาะค่ะพี่น้อง พิมกะสิขอโจะคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เฮากะสิพากันหาหน่อต่ออีกจักหน่อย แล้วกะสิพากันกลับบ้านแล้วเนาะ จะใดกะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมสร้างคลิปในครั้งต่อๆ ไปแหน่เด้อเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย